สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาก็จะพามากินส้มตำกับหอยหอมนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาจะสอนวิธีการกินหอยหอมนะคะ ให้มันหอมนะคะ นี่นะคะ เอาฝาออกก่อนนะคะ
กินทั้งตัว
แล้วก็ต้องกินทั้งตัวนะคะ เพราะว่ามันจะหอมตรงช่วงท้ายมันนะคะ นี่นะคะ หมุนแล้วแบบจับหัวมันขึ้นมาค่ะ
ไม่รู้ เห็นไหมกล้องเห็นไหม
กินได้ทั้งตัวนะคะ กินได้ทั้งตัวแบบนี้นะคะ อืมอร่อยค่ะ หอมด้วย กินกับส้มตำนะคะ อืม อร่อยค่ะ
กินหอยอีก
กินกับหอยอร่อยมากค่ะ
โชว์ตัวหอยให้เขาดูใกล้ๆหน่อย
นี่นะคะ หอย แล้วแบบนี้ นะคะ เราก็จิ้มลงไปเลยค่ะ อร่อยนะคะ เนี่ยหอยแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เอาใส่กับส้มตำอย่างนี้นะคะ แบบต้องมีผักด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ผักลงไป
เออปล่อยมันปล่อยเลยไปก่อน
ใส่นี้ลงไปนะคะ ใส่มะกอกค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ